ไปตรวจสุขภาพพี่น้อง ไปไปตรวจสุขภาพพี่น้อง ตรวจสุขภาพ อ่า ตรวจ น้ำตาลในเลือด ตรวจ
เก้าแปดบ่ตา
ความดัน ตรวจวัดความดัน บังแสง
ตาได้จักปี หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดบ่ อันตาไปหนูก็จอ
ตาลืมอายุเจ้าของ อันนี้ก็สิเป็นจุดแรก มาลงทะเบียน เนาะ มาปุ๊บ
ตาอายุจักปี
เข้ามาปุ๊บก็มาแจ้งนี่พี่น้องมาจุดที่หนึ่ง มาอ่า กรอกข้อมูล
มาพี่ก่อน
จุดที่หนึ่งอาเชิญค่ะเชิญ ยื่นบัตรประชาชน อ่าบอกชื่อ บอกบ้านเลขที่ น้ำหนัก ส่วนสูง
ตาได้จักปีตา
มองนี่ข้อมูลอายุเท่าใด เป็นจุดที่หนึ่ง
บ่ต้องไล่แม่นบ่
จดข้อมูลหม้องนี้แล้วก็ไปเข้าคิวหม้องเจาะเลือดพี่น้อง จุดนี้ก็เป็นจุดวัด
เอวอัน
อ่า วัดความสูง ชั่งน้ำหนักพี่น้องนี่ชั่งน้ำหนัก
แปดแปดที่สี่ได้เอวปะนาง
แล้วก็วัดความสูง วัดเอว วัดสะโพก
สะโพกเก้าสิบสาม
ข้อมูล ข้อมูลรายบุคคลที่เจ้าหน้าที่เพิ่น เนาะ แล้วก็มาเข้าคิวทางนี้
หมายเหตุลงเป็นเบาหวานแล้วพ่อใหญ่นี่ลง
เข้าคิว
บ่ท่านไปใช้มาใดเขาอยู่บ่ได้ไปหรอก ลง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 มันอยู่
เจาะเลือดอ๋อมันต้องมาทางนี้ตัวนี้เนาะ มันต้องมาเริ่มจากทางพี่ตัวนี้ อ่า วัดส่วนสูงชั่งน้ำหนัก แล้วก็วัดความดัน หลังจากได้ข้อมูลมาจากจุดแรกพี่น้อง
น้ำอสมอเด้อ
เราสิมาวัดความดัน
หนูก็ได้
อันนี้ทีมอสม มาทำงานแต่เช้า
ก็ถือว่าบ่ทันได้บ่ทันได้เออควบคุมเจ้าของคือกัน มันกินเข้ม นั่นล่ะ หวานมันเค็ม
วัดความดันสองจุด
ไปเจาะเลือดก่อนนะค่ะ
แล้วก็ข้อมูล
ไม่ไม่หาบ่ดีก็บ่ได้ออกบ่ เดี๋ยวไปแล้วน้ำมันอ่ะ
เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง ประมาณนี้เป็นของ การตรวจสุขภาพของบ้านบ้านนาแพง ตำบลค้อนสวรรค์หมู่แปดพี่น้อง
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าจุดแปด
จุดแปดมาความสูงอีกจังหน่อย
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบแล้วความสูง
เอวเจ็ดสิบหก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
คนก็บ่หลายดอกพี่น้องประชากรในหมู่แปดนี่ก็บ่หลายดอก อันนี้ยามเช้าๆอยู่เด้ ยามมื้อเช้าก่อนสิกินข้าวเช้าอดอาหารตั้งแต่มื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้อง
ร้อยหนึ่งเอวยาว
น้ำตาลน้ำตาลในเลือดดี
เก้าสิบเจ็ด
ถ่ายรูปไว้ใน
ก็มาจุดที่หนึ่งมากรอกข้อมูลแล้วก็มาวัด ค่าส่วนสูงชั่งน้ำหนักวัดรอบเอววัดรอบสะโพก แล้วก็มาตรวจวัดความดันพี่น้อง ตรวจวัดความดัน
แปดสิบสี่
เยี่ยมมาก หวานก็เยี่ยมนะคะ
จดข้อมูล
นี่แหละอยากได้แต่ซุ่มเยี่ยมเยี่ยมนี่แหละ
อันนี้กำลังวุ่นวายอยู่ในช่วงวุ่นวายพี่น้องคนกำลังมา
เดี๋ยวหยังเจ้า เอาดันก่อนก็ได้หวานเพิ่นบ่ว่าง
มุมสุดมันก็สิเป็นเจาะเลือดพี่น้อง
เจ้าเป็นตลกขวดเนาะเจ้าบ่ทันมีหวานมีดันหยังเนาะ งามก่อน
เจาะเลือดเพื่อ วัด เพื่อวัดน้ำตาล
ว่างมองได้เอาได้ค่ะ
ครับ กินเหล่าหลายบ่ขนาดคือก็ดึกหลายนึง
บอก
ตั้งมานี่มันขึ้นกันเลย
สูงเอาอย่างก่อน
ครับก็สูงเอวเนาะอันนี้
นี่พ่อดมก็เยี่ยมค่ะ ดีหมดทุกอย่างนะคะน้ำตาลความดันดีค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้เจ็ดสิบ
ที่แม่ก็
สุขภาพสุดยอด
โอเคค่ะเยี่ยมค่ะร้อยเก้าน้ำตา
ตรวจแล้วกันว่าสุขภาพดีก็ใจชื่นขึ้นพี่น้อง
กลับบ้าน
อ่าเรียบร้อย สุขภาพดีตาดมสบายสุดยอด สุขภาพดีอายุหลายแล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มาแม่มาตรวจแม่
เอาให้ไม่ย้วนเอาให้เลย
โอ้ นักเลงพ่อลูกอ่อนตัวนี้
เจ๊จอยมาส่งให้
พ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน อันนี้เป็นจุดสุดท้าย
ตั้งน้ำหนัก
ตรวจเลือด
โอ้ยเอาหลามาถ่ายรูปเนี่ย
เอาวัดเลยคุณหมอเดี๋ยวสิทายให้เดี๋ยวสิทายให้
จ้าเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวค่ะเงี้ยดีอย่าพึ่งเด้อ
อ่าเอา เอาให้ ละเอียดไปเลย เป็นยังไงสุขภาพ
จ้ากะคันปกติดี
ปกติบ่ ปกติดีจ้ะ
อัน ร้อยเก้าอาจารย์
น้ำตาล
บ้า
จ้าความดันเท่าไหร่ความดัน
บ่มี
ฮะบ่บ่ได้วัด
มีอยู่บ่โอ้อันอันว่าแต่นี่บ่
จ้า จ้า
เท่าใดบุบันร้อยร้อย
ปกปกติ
ร้อยเออว่าปกติว่าซั่น
ปกติจ้าอ่าขอบคุณมากเลย ดีใจน้ำสุขภาพดี จ้า อันนี้เจาะเลือด
เจ้าหูแม่นบ่เจ้าหูเจ้าแล้วบ่กินว่าย่ายเป็นแม่นบ่
จุดนี้ก็สิเป็นจุดเจาะเลือดไปตรวจ
เอาเมื่อใดก็ได้เมื่อใดก็ได้ได้หมด
เบาหวาน
ถือหยังละอ้วน
เจาะเลือดก็เจาะหน่อยๆดอกพี่น้อง บ่
หึ
มากมาก
โอ้ย้อมผมเอง
ประมาณนี้
เก็บจักหน่อยเด้อ ไปเด้อค่ะ
ตรวจคัดกรองเบาหวานความดัน
จ้า
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ประจำปีค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตามนั้นแหละพี่น้อง เจาะเลือดก็เจาะหน่อยๆดอกบ่เก็บดอก
เจาะปลายนิ้วค่ะ
เจาะปลายนิ้วหน่อยๆแล้วก็ไป
ปลายนิ้ว
วัดความดัน ปกติบ่หรือบ่ปกติแล้วก็จดเป็นข้อมูลไว้เนาะ
ค่ะใส่แฟ้มไปส่ง
อันนี้เป็น
รพสต
อ่า
คันผู้ใดเกินค่ะเกินเกินถ้าความดันเกินร้อยสี่สิบขึ้นไปคนเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ
อ่า
ถ้าบ่ถ้าน้ำตาลเกินถ้าน้ำตาลร้อยยี่สิบหก เป็นเบาหวาน
อ่า
ถ้าถ้าเกินร้อยไปเป็น กลุ่มเสี่ยงค่ะกลุ่มเสี่ยงต้องควบคุมอาหารหวานมันเค็มค่ะ
เขาเน้นตรวจเบาหวานเนาะ
อ่าเช่นเบาหวานความดันก็เยอะค่ะบ้านเรา
ความดันก็อันตรายคือกัน
ถ้ามีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเป็นเบาหวานความดัน เราจะเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะเราต้องตรวจทุกปี
อืม ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง การตรวจคัดกรอง เบาหวานความดันก็มีส่ำนี้แหละประมาณนี้แหละอ่าก็เป็นทีมงานอสม หมู่แปดพี่น้อง เนี่ยมาเยี่ยมชมพามาเบิ่งบรรยากาศ การตรวจ คัดกรอง เพื่อดูแลสุขภาพ ของหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะก็ประมาณนี้